โดนัท โดนัทขาย อันนี้อะไรคะโอ้โหปลาใหญ่มากอ่ะ ขอไปหน่อยค่ะ ตลาดที่บางซ่อนนะคะ บางคนเขาก็อยากให้เราพามาเดินดูของ นี่แม่ค้าขายผักผักสดๆค่ะเขาเรียงกันใหม่ๆเลยทั้งสองข้างทางเลยตรงเนี้ย ด้านนี้ก็มีเป็นผักสดเลยอ่ะ ของทางอีสานก็เยอะ แกงหอย ปลาดุกจานเท่าไหร่อะคะ อ๋อวันนี้ตัวใหญ่ทุกทีเขาขายสามห้านี่เนื้อ เนื้อค่ะ ขายไม่แพงเลยค่ะ โหเนื้อทอดหกสิบ ต้มเนื้อ ด้านนี้เป็นกุ้ง กุ้ง บางทีก็จะมีร้านขายเสื้อผ้าตรงเนี้ยค่ะ ขายของพวกของมือสองอะไรเงี้ย เป็นชั้นเป็นอะไรเงี้ย มีคนทางเหนือมาขาย เนื้อใน เป็นพวกของมือสองแล้วก็มีกับข้าวสดนะคะ มีพระเครื่อง ถั่วต้ม เป็นหน่อไม้ หน่อไม้แล้วก็ ขิง หน่อไม้เล็กหน่อไม้ใหญ่ปลาร้า โอ้ ปลาไหล กบ ปู ทุเรียนก็มีทุเรียนยะลาร้อยยี่สิบ ด้านนี้อ๋อ หอย เนื้อก็มี ไส้กรอกอีสาน กบ หอยหกสิบ อยู่ที่ตลาดบางซ่อนนะคะเขาจะมีวันวันนี้เป็นวันอาทิตย์เขาก็จะขายวันเสาร์วันอาทิตย์ บางทีของเขาก็มาจาก ต่างจังหวัด กบ
ขายก็ได้เดียวเลยขายรถไปขาย
ก็
สื่อ
นี่แม่ค้าเขาก็ตำใหม่ น้ำพริก
อันนี้เอาขึ้นนะหามันใหม่แล้ว
เพกา
ไอ้ไอ้น้อยกลางอ่ะ
ด้านนี้ก็เป็นพวกเสื้อผ้านะคะ ตลาดมีไปถึงด้านนู้นเลยอ่ะ บางทีก็ เสื้อผ้า มีฟักด้วยค่ะ สิบบาทสิบห้าบาทมะละกอก็สิบบาท หน่อไม้ผักเพกาไว้กินกับน้ำ ชุดส้มตำยี่สิบ โอ้ หอยหวาน โลละสี่ร้อย หอยแครงหอยหวาน หอยตลับห้าสิบบาท ด้านนั้นก็เป็นชาชาชัก แถวยาวเลยเข้าไปไม่ได้ อุ้ยขอโทษ ขอโทษ ร้านร้านชาใต้ตรงนั้นคนมุงเลย ไก่ทอดหนังไก่ทอดสตอ น้ำพริกแกงร้านนี้อร่อยพริกแกงใต้ยี่สิบ มะนาว สลัดโล ซาลาเปาก็มีค่ะ ไก่ย่าง โอ้ไก่ ไก่น่ากิน
สามสิบเลยค่ะ
ขายไม่แพงอร่อย มาดูด้านนี้นะคะ ตลาดก็จะมีสองฝั่งข้ามถนนมา ไก่ย่างก็มีอีกร้านหนึ่ง ร้านนี้ก็อร่อย ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ห่อหมกน้ำตาล ร้านขายขนม โอ้อันนี้ ข้าวมันไก่ มีน้ำซุปให้ด้วย เต้าถึงเจ๊ทิพย์ พามาเดินที่ตลาดบางซ่อนตรง ใกล้ๆสถานี รถไฟบางซ่อนด้านนู้นนะคะ บางคนเขาก็แบบว่าเห็นเรารีวิวบ่อยๆแล้วก็ก็อยากจะมาเยี่ยมชม ให้พาชม ไลฟ์นะคะ มีผลไม้ลำไยสี่สิบเองค่ะ นี่ก็ขนม โอ้ร้านนี้น่ากินมากเลย ปลาทูตัวใหญ่มากเลย ตัวเท่าไหร่คะ
ครับผม อันนี้สี่ห้าห้าสิบอันนี้หกสิบแล้วก็หกสิบห้าบาทพอ อยากกลับบ้านแล้ว
อยากกลับบ้านแล้วขายไม่แพงมีตัวใหญ่กินอร่อยนะคะ นี่ โอ้ขนมปัง ร้อนๆเลยอ่ะ ขนมปังนึ่งไอน้ำ ปลาส้มทอด หมูกรอบ
เปี๊ยะร้อนๆเลยค่ะเลี้ยงยายฟังได้นะคะ
เริ่มต้นหกสิบ โอ้โรตี โรตีบังดิน น่ากินมากเลยอ่ะ
ขายง่ายแต่ แต่
กล่องละห้าสิบบาท เป็นโรตีพันไส้กรอกใส่ถุงเดียวกันไหมจ๊ะ
โรตีพันไส้กรอก
อันนั้นหั่นราดซอสพร้อมทานได้เลย
ด้านนั้นเป็นซอสอะไรคะริมสุด
ซอสมะเขือเทศกับมายองเนส
อ๋อ อันนั้นอะไรคะอันนี้ค่ะ
อันนี้ก็คือแค่ราดซอสอันนี้ยังไม่ได้
อ๋อราดราดเลย โอ้โรตีพัน เอาไปเอาไปราดเองได้ นี่นะคะ มาขายทุกวันไหนบ้างคะ
ไม่มาวันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อเอา เอาอย่างนี้อันนึงค่ะ
อันนี้นะ
ได้ค่ะ มีร้อนๆไหมคะร้อนแล้วเหรอคะ อ่า เดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งนะคะ
อันนี้ สมมติเก็บไว้ได้นะ ยื่นไปใส่ในอบก็อบร้อนกรอบเดิมเลย
อะไร เหรอ อันนี้ค่ะอุ้ยขอโทษแบงค์บิน
ลมลมแรง
แบงค์บินนะลูก
ลมมันแรง ค่ะ
มาอุดหนุนกันนะคะร้านนี้ค่ะ โรตี โรตีบางดินปกติขายขายตรงนี้แล้วก็ขายที่อื่นไหมคะ
ขายที่อื่นครับ
ขายตรงไหนบ้างอะคะ
ขายหลายที่
หลายที่
หลายที่ครับ
เหรอ
ครับ
ต้องขายตรงไหนบ้างอะคะ
พรุ่งนี้ไปไหน
พรุ่งนี้
ชมพูอยู่ไหนเป็นชมพูอยู่ไหน
เอ่อสาทร
นี่ไปสาทร
เผื่อเผื่ออร่อยแล้วคนก็ไปตามกินไง
ก็
นี่ไปสาทร
ถ่ายเบอร์โทรไว้ครับ
อ๋อนี่ไงคะ
ถ่ายเบอร์โทรไว้
โรตีบางดินสาขาเดียว
แต่จะมานี่แหละไม่เสาร์ก็อาทิตย์นี่แหละครับ
ของดีสูตร สูตรนราธิวาส
ครับ
อ่า ขอบคุณค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นตลาดสด ตรงเนี้ย ด้านนั้นก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าบางต้อน ค่ะ